เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
นะครับ จากรูปเส้นตรง AB และเส้นตรง AC นะครับสัมผัสวงกลมที่จุด E และก็จุด F นะครับ ตามลำดับ และเขาบอกมาว่า ด้าน AB นะครับ ยาวเท่ากับด้าน AC เนาะก็คือด้านนี้ AB กับด้าน AC นะครับ ยาวเท่ากันเนาะด้านสีแดงตรงนี้ยาวเท่ากัน เขาบอกว่ามุมนี้เท่ากับ 38 องศา แล้วก็มุมนี้เท่ากับ 118 องศาเนาะ จงหาขนาดของมุม ABO นะครับ ก็คือ มุมนี้นะครับ มุม ABO กับมุม ACO ก็คือมุมนี้นะครับ มุมสีแดงทั้งสองตัวนี้นะครับ เอาเป็นมุมสีแดงกับมุมสีเขียวแล้วกันนะครับเนาะ ก็ก่อนอื่นนะครับเขาบอกว่า เส้นสีแดงตรงนี้ยาวเท่ากันถูกไหม แต่ว่านะครับเราจะเห็นนะครับ ถ้าใครช่างสังเกตหน่อยๆนะครับ มันจะมีเส้นนี้อยู่นะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นจุดสัมผัสถูกไหมจุดสัมผัสลากไปยังจุดตัดเนี่ย จากทฤษฎีนะครับ มันจะ ความยาวเท่ากันถูกไหมทฤษฎีบทนะครับ นี่เดี๋ยวพี่เขียนให้ดูนะครับ ก็คือถ้าเรามีวงกลมอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วเรามีเส้นสัมผัสนะครับสองเส้น ลักษณะนี้นะครับ ความยาวของเส้นสัมผัสทั้งสองเส้นเนี่ยจะยาวเท่ากันเสมอนะครับเนาะถ้านับจากจุดสัมผัสของวงกลมนะครับ ก็คือถ้านับจากตรงนี้เนี่ย เส้นนี้จะยาวเท่ากันนะครับเนาะ ก็คือนะครับ ที่โจทย์บอกมาเนี่ย โจทย์บอกว่าเส้นสีแดงยาวเท่ากันถูกไหมนะครับ เนี่ย ที่โจทย์บอกมานะครับ โจทย์บอกมาเส้นนี้เท่ากันนะครับ แต่ว่า จากทฤษฎีนะครับ เราก็เลยรู้ว่าเส้นสีเขียวตรงนี้ ยาวเท่ากันด้วยนะครับ ซึ่งนะครับ การที่สีเขียวเท่ากันแล้วนะครับ แล้วก็สีแดงยังเท่ากันอีกเนี่ย นั่นหมายความว่า เส้นตรงนี้ก็ต้องยาวเท่ากันด้วยถูกไหมครับ เนาะ เพราะว่านะครับ ตรงนี้เท่ากันนะครับ ตรงนี้เท่ากัน แล้วทั้งเส้นเนี่ยมันยังเท่ากันอีกเนาะนะครับ แสดงว่าไอ้ส่วนที่นะครับ เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องยาวเท่ากันด้วยนะครับ แสดงว่านะครับทรงสีส้มเนี่ยยาวเท่ากันนะครับ เนาะ ก็คือ ตรงนี้นะครับ ยาวเท่ากันเนาะ พี่ขอลบแล้วกันนะครับ ก็คือ ตรงนี้ยาวเท่ากันนะครับ เรานะครับจะทำการลากตรงนี้ไปยังเส้นสัมผัสนะครับ ซึ่งมันจะตั้งฉากถูกไหมนะครับ จากทฤษฎีบทเนาะ ว่าลากไปยังเส้นสัมผัสเนี่ยมันจะตั้งฉากกับ เส้นสัมผัสนั้นเนาะถ้าลากจากจุดศูนย์กลางนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับ เนาะลากไปตั้งฉากกับเส้นสัมผัสนะครับ ซึ่งนะครับพี่ลากเส้นนี้เนี่ยเพื่อให้เกิดนะครับสามเหลี่ยมนะครับขึ้น2รูปเนาะ ก็คือสามเหลี่ยมสีแดงนะครับ2รูปนี้เนาะ พี่ลากนะครับเพื่อว่าพี่จะเอาสิ่งที่พี่รู้เนี่ยไปใช้ประโยชน์นะครับเนี่ยที่เรารู้ว่าด้านสีส้ม2ด้านนี้มันยาวเท่ากันเนี่ยเราจะเอาไปใช้ประโยชน์ครับโดย นะครับ เส้นนี้นะครับเป็นรัศมีของวงกลมถูกไหมมันก็ต้องยาวเท่ากัน นะครับ สามเหลี่ยม2ลูกนี้นะครับมันก็เลยเท่ากันทุกประการแบบด้านมุมด้านนั่นเองนะครับเนี่ยด้านนะครับ ด้านมุม แล้วก็ด้านนะครับ เนาะ สามเหลี่ยม2รูปนี้เท่ากันทุกประการนะครับเราก็เลยได้ว่ามุมนะครับมุม2มุมนี้ที่โจทย์ต้องการเนี่ยมุมสีเขียวกับมุมสีแดงตรงนี้นะครับก็ต้องมีขนาดเท่ากันด้วยถูกไหม นะครับเพราะว่าสามเหลี่ยม2รูปนี้เท่ากันทุกประการนะครับเนาะ นะครับ สรุปก็คือนะครับ2มุมนี้มีขนาดเท่ากันนะครับพี่สมมุติว่าขนาด x องศาแล้วกันนะครับ ตรงนี้ขนาด x องศาเนาะ ตรงนี้ก็ x องศานะครับ แล้วก็นะครับจากที่เรารู้ว่าตรงนี้มุมฉากถูกไหมตรงนี้มุมฉากนะครับเราก็ดูสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมรูปนี้เนาะ มุมภายในสี่เหลี่ยมต้องรวมกันได้360องศาถูกไหมนะครับ มุมภายใน นะครับ สี่เหลี่ยม เท่ากับ360องศาเนาะก็เป็น38นะครับบวกด้วย90บวกกับ90นะครับ แล้วก็บวกด้วยมุมตรงนี้นะครับเนี่ย เนาะ มุมตรงนี้ก็คือมุม EOF ถูกไหมนะครับมุม EOF เนาะ นะครับบวกกันเท่ากับ360องศาถูกไหมนะครับ ตรงนี้90เจอกับ90ได้180นะครับ ก็เป็น38บวกด้วย180บวกกับมุม EOF นะครับหรือก็คือมุมสีฟ้าตรงนี้นั่นแหละนะครับ มีค่าเท่ากับ360องศานะครับตรงนี้38รวมกับ180นะครับได้218ถูกไหม นะครับเราย้ายไปลบนะครับได้ว่ามุม EOF นะครับจะมีขนาดเท่ากับ360องศานะครับ ลบด้วย218ทำไมย้ายตัวนี้ไปลบเนาะ ตรงนี้ตั้งลบก็ได้นะครับ360นะครับลบออกด้วย218นะครับตรงนี้0ยืมมาข้างหน้านะครับเป็น10ลบด้วย8นะครับลบกันเหลือ2เนาะตรงนี้5ลบ1เหลือ4นะครับ ตรงนี้3ลบ2เหลือ1นะครับได้เท่ากับ142องศานั่นเองนะครับเนาะ มุม EOF เท่ากับ142องศานะครับ มุมสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ เท่ากับ142องศานะครับเนาะ นะครับ ซึ่งนะครับจากที่เรารู้ว่าสามเหลี่ยม2รูปนี้เนี่ยมันเท่ากันทุกประการถูกไหม นะครับสามเหลี่ยม2รูปนี้เท่ากันทุกประการนะครับเราก็เลยได้ว่า2มุมนี้นะครับมีขนาดเท่ากันด้วยถูกไหมเนี่ย2มุมนี้นะครับ สมมุติว่ามีขนาด y แล้วกันนะครับ y องศาเนาะ นะครับ y องศานะครับตรงนี้142ถูกไหมนะครับ ซึ่งเราพิจารณาตรงวงกลมตรงนี้นะครับ มุมวงกลมต้องได้360องศาถูกไหมนะครับ เนาะ มุมวงกลมเท่ากับ360องศานะครับ ก็เกิดจากนะครับ118องศานะครับบวกกับตรงนี้มุม y 2ตัวถูกไหมเป็น y บวก y นะครับแล้วก็บวกด้วยมุมนี้คือ142องศานะครับ มีค่าเท่ากับ360ถูกไหมนะครับตรงนี้บวกเลขนะครับ จับ118มาบวกกับ142เนาะ ตั้งบวกก็ได้นะครับ118บวกกับ142นะครับ8บวก2ได้10เนาะใส่0ทด1 1บวก4ได้5นะครับรวมกับที่ทด1เป็น6เนาะ1บวก1ได้2นะครับเท่ากับ260นั่นเองนะครับ y บวก y ได้ 2y ถูกไหมนะครับ 2y บวก260เท่ากับ360เนาะย้าย260ไปลบได้ว่า 2y มีค่าเท่ากับ เนาะ เราก็เลยได้ว่า 2y นะครับมีค่าเท่ากับ100นะครับ ย้าย2ไปหารได้ y เท่ากับ100ส่วน2เท่ากับ50องศานั่นเองนะครับ y เท่ากับ50องศาเนาะแต่ว่า y ไม่ใช่สิ่งที่โจทย์ต้องการถูกไหม y คือมุมนี้นะครับเนี่ย เนาะ y คือมุมนี้นะครับ เนี่ย50องศานะครับแล้วก็เขียนลงไปเนาะ50องศา50องศานะครับ ซึ่งอันนี้เราก็จะหามุม x ที่เราต้องการออกมาได้แล้วนะครับเนาะเพราะว่าเราดูสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับมุมภายในสามเหลี่ยม รวมกันได้180ถูกไหมตรงนี้เป็นไปแล้ว90นะครับ90บวก50ได้140นะครับก็ยังขาดอีก40องศานั่นเองนะครับ x ก็เลยเป็น40องศาเนาะเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับซึ่งเขาถาม2มุมถูกไหมก็คือ มุมนะครับ มุมนี้กับมุมนี้เนาะซึ่ง เราพิสูจน์มาแล้วว่าจากสามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการนะครับ เนี่ย สามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการนะครับแบบ ด้านมุมด้านเนาะสองมุมนี้ก็เลยมีขนาดเท่ากันนะครับก็เลยตอบ40องศาได้เลยนะครับเนาะ ข้อนี้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามันต้องลากเส้นเพิ่มแล้วก็ใช้สามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการนะครับ จริงๆพี่ให้หลักการง่ายๆว่านะครับเวลาโจทย์พวกวงกลมเนี่ย ส่วนใหญ่ภาพนะครับอัตราส่วนหรือความยาวเนี่ยมันจะเป็นตามความจริงนะครับก็คือถ้าเราเห็นสามเหลี่ยมรูปไหนเนี่ยลักษณะแบบว่าคล้ายกันมากเนาะให้เราพยายามนึกไว้ก่อนว่าสามเหลี่ยมรูปนั้นเนี่ย มีโอกาสเท่ากันทุกประการนะครับเนี่ยอย่างพอพี่ลากสองเส้นนี้นะครับ เนี่ยพี่ลากสองเส้นนี้นะครับ พี่จะสังเกตว่านะครับไอ้สามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมสองรูปนี้เนาะ นะครับ เนี่ย พอพี่ลากปุ๊บพี่เห็นว่ามันดูคล้ายกันมากเลยถูกไหม มันดูเหมือนกันมากนะครับพี่ก็เลยตั้งสมมติฐานนะครับว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้น่าจะเท่ากันทุกประการก่อนนะครับแล้วพี่ค่อยหาทางพิสูจน์เอานะครับเนาะ นะครับเนาะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห เพื่อนๆส่งลิงก์ความรู้มาให้ ขอบคุณจากใจนะคะ มามาเดี๋ยวเลี้ยงไอติม